พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินหญ้าสีเขียว ในสวนสาธารณะสวยงาม โอบล้อมด้วยอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ บริเวณทุ่งภูเขาทอง ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอดีต พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นสมรภูมิรบหลายครั้งด้วยกัน โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2129 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำศึกที่บริเวณทุ่งภูเขาทอง และเป็นฝ่ายเอาชนะพม่าได้ในที่สุด พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถือเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงมีพระราชดำริว่าสมควรให้จัดสร้างขึ้นบนพื้นที่ทุ่งภูเขาทอง ต่อเนื่องจากพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ที่ทุ่งมะขามหย่อง ในบริเวณใกล้เคียงกัน เพื่อเทิดพระเกียรติและเป็นอนุสรณ์สถาน และรำลึกถึงมหาวีรกรรมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นพระรูปทรงม้าศึก เหตุการณ์ตอนทรงม้าออกมาสังหาร ลักไวธมู ทหารเอกของพระเจ้าหงสาวดี ประดิษฐานบนแท่นและลานหินสีขาว พร้อมเครื่องราชูปโภค4อย่าง ภูมิทัศน์บริเวณรอบอนุสาวรีย์มีความสวยงาม ใกล้ๆกันมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ และมีสวนสาธารณะบรรยากาศร่มรื่น สำหรับให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ